3 ร่วมกับบริษัทสารสินไทยทัศน์ เบนซ์ทองหล่อ ธนาคารออมสิน เสนอ ช่วยคิดช่วยทำโดย เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะแบล็คโฮล องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ ยาหม่องตราถ้วยทอง
ศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดราชบุรีเร่งปรับภูมิทัศน์โดยรอบพร้อมกับเร่งสร้างพระพลาหกเหลี่ยมเตรียมพร้อมรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนายกรัฐมนตรีขอให้ทุกฝ่ายรวมถึงคนเสื้อแดงรอฟังผลการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญอย่างสงบและมีสมาธิอย่าใช้ความรุนแรงขณะที่รองผบ.ตร.ยอมรับมีแผนใช้เฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคพาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหนีหากเกิดความวุ่นวายขึ้นหัวหน้าโฆษกศาลรัฐธรรมนูญคาดการอ่านคำวินิจฉัยของตุลาการวันนี้คาดว่าจะใช้เวลาไม่เกิน1ชั่วโมงโดยจะเป็นการสรุปผลของการพิจารณาเท่านั้น IMF คาดการ GDP ไทยปีนี้เติบโต5% ขณะที่ภาคการเงินโลกแนะกลุ่มประเทศในเอเชียรวมถึงไทยต้องเตรียมรับมือผลกระทบจากวิกฤตหนี้ยูโรโซนจะลุกลามไปยังตลาดเงินตลาดทุนเกิดเหตุไฟคลอกชาวบ้านที่พากันไปรองน้ำมันที่รั่วออกมาจากรถบรรทุกที่พลิกคว่ำบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนเจอร์ของไนจีเรียย่างสดผู้คนไป92ศพ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำสำหรับวันศุกร์ที่ 13 กรกฎาคมพุทธศักราช 2555 เป็นวันศุกร์ที่หลายๆคนกำลังติดตามว่าจะมีความสุขหรือว่าจะมีความทุกข์กับสถานการณ์ทางการเมืองเพราะวันนี้จะมีการฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นเรื่องการเมืองเป็นเรื่องร้อนแรงแน่ๆล่ะวันนี้แต่อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าจริงๆแล้วบ้านเมืองของเรายังมีอีกหลายปัญหาที่รอกำลังใจรอการดูแลแก้ไขอยู่ยกตัวอย่างเช่นเรื่องราวใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เรากำลังมัวแต่มาทะเลาะกันเรื่องการเมืองแต่จริงๆแล้วพื้นที่คนในจังหวัด3ชายแดนภาคใต้เขายังรอที่จะให้การเมืองรอที่จะได้กำลังใจจากคนทั้งประเทศอยู่นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาติดตามสถานการณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้กันก่อนที่จะมาพูดคุยกันช่วงหน้านั้นเรามาชมรายงานพิเศษกันก่อนค่ะ
กว่า 8 ปีของความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และอีกกว่า 10,000 ครั้งของเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น กอรมน หรือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลความมั่นคงของประเทศ ตามแนวทางยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจเข้าถึงพัฒนากำหนดยุทธศาสตร์และยุทธการในการแก้ไขปัญหาความไม่สงบออกเป็น 6 ยุทธศาสตร์ เน้นการทำความเข้าใจกับประชาชน ยุทธศาสตร์และนโยบายดังกล่าวจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร สันติสุขที่ทุกคนหวังไว้จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ ติดตามช่วงต่อไปค่ะ
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์บีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่ 2 ล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย สปรินเตอร์ 20 ที่นั่ง คันยิ่งใหญ่ราคายิ่งเล็ก 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
นวัตกรรมใหม่ของเครื่องดักจับยุง Black Hole ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เลียนแบบลมหายใจของคน หลอกให้ยุงนึกว่าเป็นคนเพื่อดักจับยุง Black Hole แล้วโลกของคุณจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะ
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
ช่อง 3 เฟ้นหาดาวดวงใหม่ที่จะมาสร้างปรากฏการณ์ความดังไปทั่วประเทศกับรายการ Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์ พร้อมด้วย commentator แฮมลลิตา ก้องปิยะ อนันดาเอเวอริงแฮม พีททองเจือ ชาคริตแย้มนาม บีมกวี เต๋อฉันทวิทย์และผู้ช่วยอัจฉริยะดรขวัญใจ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 02 714 8777
มาพบกับผมปอทฤษฎี ที่จะพาคุณผู้ชมไปร่วมปิดตำนานอัศวินรัตติกาลกับรายการแบทแมนอัศวินรัตติกาลผงาดทีวี Special ในวันเสาร์ที่ 14 กรกฎาคม เวลาเที่ยงคืน 15 นาทีทางไทยทีวีสีช่อง 3 ครับ
Dark Knight Rises.
ช่วยคิดช่วยทำโดย องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 399 วันจากธนาคารออมสิน
หลวงพ่อคูณอาการดีขึ้น แพทย์ไม่พบการติดเชื้อเพิ่มทั้งในปอดและแผลที่เจาะน้ำออก แต่ยังต้องให้ยาฆ่าเชื้อจนครบ 10 วัน และงดเยี่ยมต่อไป คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยเดินหน้าโครงการก่อสร้างเขื่อนและอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ลุ่มน้ำยมและสแกกรังป้องกันน้ำท่วมน้ำแล้งผู้ค้าน้ำมันทุกรายปรับขึ้นราคาเบนซินและกลุ่มแก๊สโซฮอล50 สตางค์ต่อลิตรส่วนดีเซลราคาคงเดิมมีผล 5 นาฬิกาวันนี้สตช.ประกาศวันสอบซ่อมคัดเลือกนาย 10 ตำรวจเป็นวันที่ 3 และ 5 เดือนหน้าเตรียมคุมเข้มขบวนการทุจริตซ้ำพร้อมตัดสิทธิผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตก่อนหน้านี้ 650 รายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทางภาคตะวันตกของญี่ปุ่นทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันมีผู้เสียชีวิตแล้ว 4 คนสูญหาย 18 คนอีกกว่า 60,000 คนต้องอพยพออกจากพื้นที่
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันระหว่างที่กำลังรอฟังนะคะว่าสถานการณ์การเมืองบ้านเราจะเป็นอย่างไร เรื่องราวใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังไม่อยากให้ทุกคนนิ่งนอนใจค่ะอยากให้ช่วยติดตามและที่สำคัญอยากให้กำลังใจ เรื่องของความเป็นธรรมการดูแลความสงบเรียบร้อยยังเป็นเรื่องหนึ่งที่พวกเราชาวไทยทุกคนกำลังต้องติดตามนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะกับท่านรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานการปฏิบัติงานที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมนท่านพลตรีนักรบบุญบัวทองและวันนี้ได้รับเกียรติจากสาวสวยของเราน้องคลีพัสวีพิษสอนอัครภาค่ะสวัสดีทั้งสองท่าน
สวัสดีค่
สิครับ
ค่ะ
ะ
แหมคู่กันนี่ดู
<laughs> Matching
<laughs> เอาคนละเรื่องกันมานั่งอยู่ข้างกันนี่ก็สาวสวยเซ็กซี่นั่งข้างกับท่านดูแลความ
นี่แหละครับความแตกต่าง
เกี่ยวอะไรใช่ไหม
มั่นคง คือความมั่นคง
เนี่ยคือความแตกต่าง
คือความแตกต่าง ที่ต้องอยู่ด้วยกันให้ได้
ใช่
<laughs> ก็ต้อง
แล้วมาดูกลมกลืนนะฮะดอกไม้หลากสีพวกนี้
ดูกลมเกลือ ไม่แต่รู้สึกว่านัดกันนะคะใส่สีเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะเนี่ย
ไทยฮะไทย
เน็กไทใส่สีเดียวกัน
ไทยกับกางเกง
คราวที่แล้วเชิญท่านนักรบมาคุยเรื่องมิติของ
<laughs> ไม่ได้นัดกัน
AEC แล้วเราบอกว่าจริงๆแล้วเรื่อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
อื ม
มันยังมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาแล้วมัวแต่ยุ่งการเมืองคลีสนใจการเมืองไหม
ค่ะ อืม ไม่ค่อยใกล้ตัวเท่าไหร่ค่ะ
ไม่รู้สึกว่าไม่ค่อยใกล้ตัวแต่พอบอก3 จังหวัดชายแดนภาคใต้
<laughs> ไม่ค่อยใกล้ตัวเท่าไหร่ อัน
ดู
นี้ใกล้นิดนึง
อันนี้เราสนใจ
ใช่เพราะมัน
มากกว่า
มีภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับที่เป็นภาพยนตร์ตอนที่เป็นสารคดีเนี่ยเกี่ยวกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยแล้วหนูเรียนทำหนังไงคะเลยได้ดูก็เลยได้รู้อันนั้นเซิร์ฟก่อนว่า
อืม ค่ะ อืม
มันเป็นมาเป็นไปยังไงแล้วก็ความรุนแรงเนี่ยขนาดไหนเพราะเราดูแต่ข่าวเราไม่เคยเห็นกับตาที่เป็น
ค่ะ อืม
เหมือนแบบสารคดีทั้งตลอด2 ชั่วโมงอะค่ะทีนี้เนี่ยได้ไปดูสารคดีเรื่องหนึ่งเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากน่ากลัวจริงๆ
อืม น่ากลัวกลัวกลัวในทำนองไหนที่คลีกลัว
ค่ะ คือน่ากลัวว่าเรามีความรู้สึกว่า คนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ยก็มีสิทธิ์โดนลูกหลงได้เช่นเดียวกันคือเอาง่ายๆถ้าเรานั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยถึงละไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะฉันไม่เกี่ยวฉันไม่เกี่ยวคุณก็เกี่ยวได้ตลอดเวลา
อืม
<laughs> ทุกวินาที
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องมีส่วนเกี่ยวข้อง
ใช่ทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอนค่ะใช่
ลงใต้บ้างไหม
ลงใต้ค่ะไปทำงานค่ะ
นี่ไม่กลัว
ใช่ค่ะลงใต้ กลัว
อุตส่าห์บอก
กลัว
กลัว
คือคุณแม่ค่ะคนแรกเลยบอกแน่ใจเหรออะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนก็ฟังแล้วกลัว
อะไรอย่างเงี้ยกลัวใช
แต่ในที่สุดก็ต้องลงไปทำงาน
่ ต้องไปค่ะต้องลงไปค่ะ
แต่ก็ไม่มีอะไร
ก็เอาเป็นว่าตอนกลางคืนน่ะนะคะเขาก็จะพูดว่าอย่าออกไปไหนนะอะไรอย่างเงี้ยอย่าทำตัวเพ่นพ่านอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งปกติเราเป็นคนชอบเพ่นพ่านกลางคืน
<laughs> ก็ไม่ออกไปเที่ยวคือแต่ว่าหมายถึงว่าเวลาเดินออกไปไหนเนี่ยเวลาต่างจังหวัดไปกลางคืนมันจะเปลี่ยวอยู่แล้วใช่ทีนี้เนี่ยเขาก็กลัวว่าเราโดนลูกหลงแล้วก็ทางทีมงานต้องรับผิดชอบยกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวจะเงียบค่ะ อ่าค่ะ
ทีนี้แล้วก็เลยว่าต้องอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาง่ายๆว่าที่บอกว่าไม่เกี่ยวเมื่อกี้เราก็เกี่ยวไปแล้วด้วยในณขณะเวลาหนึ่งอะค่ะใช่
สถานการณ์ยังดูน่ากลัวอย่างนั้นไหมคะท่านรัฐมนตรีนักรบ
ผมว่าในเชิงถ้าคนอยู่ประจำแล้วเนี่ยไม่ใ
อื
ชิน
ม
ช่คงไม่ใช่คำว่าชินนะจริงๆมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะแต่ว่า
ค่ะ
ปัญหาทุกวันนี้ก็คือ สื่อนี่แหละ
แต่สื่อื
อ
สื่อนี่แหละที่เป็นตัว
ม
ค่ะ
เสนอข่าวที่มองเห็นเหมือนกับภาพมันรุนแรง
ดูรุนแรง
อ๋อ
เพราะการดูแล้วก็ มัน
ค่ะ
สนุกเร้าใจ
อ๋อ
มันทำให้คนทางบ้านเนี่ยเราฟังแล้วมัน เป็นไปตามนั้น
หมายถึงว่าในมุมมองของคนทำข่าวอยากเสนอให้มันดูมีอะไรตื่นเต้นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ feeling เป็นเรื่องของ feeling
มีอารมณ์เข้ามา
นะแต่จริงๆแล้วเรื่องนี้มันขาดเรื่องของ
กับข่าว
fact เรื่องของข้อมูลข้อเท็จจริง จริงๆไม่ได้เป็นอย่างที่อะไรบางที
แล้วจริงๆแล้วมันเป็นยังไงสถานการณ์ตอนนี้
ผมเรียนว่าสถานการณ์เนี่ยที่เรามีปัญหามาตั้งแต่ปี 47 นะฮะ
ค่ะ
จริงแล้วปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องของการพัฒนาที่ดีขึ้นค่อนข้างมาก
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งการทำงานของหน่วยงานความมั่นคงรวมถึงหน่วยงานด้านพัฒนาของสปต.เนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ
เราก็ร่วมกันทำงานมานะซึ่ง
ค่ะ
ในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็มีตัวชี้วัดให้เห็น
ค่ะ
หลายๆเรื่องชัดๆเลยนะฮะเรื่องของสถานการณ์ดีขึ้นไม่ดีขึ้นเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องสถิติเนี่ย
อ่าฮะ
ก็ลดลงมาตามลำดับ
คือความสูญเสียทั้งตายทั้งเจ็บ
นะครับ ทั้งสูญเสียทั้งเจ็บทั้งเหตุการณ์ทั้งอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
ลดลงมาเนี่ยตามลำดับอย่างเห็นได้ชัด
ที่ดีขึ้นเพราะว่าเราเข้าไปช่วยพัฒนาเขาอย่างนี้หรือว่ายังไงคะหรือทำความเข้าใจ
การพัฒนาเรื่องการเข้าไปทำงานเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเรายึดถือหลักยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนา
อ่า พัฒนาค่ะ
ตัวนี้มันเป็น step หนึ่งการศึกษามาในช่วงแรกมันก็เข้าไปในเรื่องของการเข้าใจ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็เป็น step ของการเข้าไปถึง
อืม
step ณปัจจุบันเนี่ยมันเข้าไปใน phase ของการ
ค่ะ
พัฒนา
คือต้องยอมรับว่าสมัยก่อน3จังหวัดชายแดนภาคใต้คือใครข้าราชการคนไหนทำงานไม่ดีส่งไป อยู่ที่นู่นถูกไหม สมัยนี้คือคนเข้าใจถึงจะไปอยู่
ผมว่าประมาณ 7 ปีแล้วนะครับผมว่าคนที่อยู่ภาคใต้เนี่ยข้าราชการที่ส่งลงไปผมว่าดีมากกว่า
ดีมาก
ทั่วประเทศแล้วล่ะ
ใช่ใช่อันนี้ยอมรับ
ดีกว่าทุกภาคแล้ว
คือเป็นคนที่คิดว่าทำงานตั้งใจทำงานแล้วก็เสียสละ
ทัฟนะฮะ
ใช่
กล้าหาญ
ที่จะลงไปอันเนี้ย
ครับคัดไปฮะทุกคนเนี่ยลงไปอยู่เนี่ยดีผมว่ามากกว่าทุกภาค
คัดไป อืม มากกว่าว่าคือรวมข้าราชการ
ใช่เพราะต้องเข้มแข็ง
ดีกว่า
ดีๆลงไป
มากกว่าภาคอื่น
ครับ
เพราะฉะนั้นความเข้าใจเขาจะดีขึ้น
เพียงแต่ว่า ใช่แต่เพียงแต่ว่าในพื้นที่ที่มันเป็นอัตลักษณ์อีกส่วนหนึ่งอะไรพวกนี้ซึ่งจริงแล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องของสัดส่วน
ค่ะ
เรื่องข้าราชการที่เป็นมุสลิมข้าราชการที่เป็นไทยพุทธเนี่ย
ค่ะ
ขณะนี้มันการปรับสัดส่วนกันอยู่
ค่ะ
นะซึ่งมีการพัฒนาขึ้นมาครับ
แนวคิดเรื่องแบ่งแยกดินแดนยังมีอยู่ไหมคะ
มีครับ
ยังเป็นปัจจัยหลักอยู่ไหมคะ
ใช่ฮะถ้าสังเกตจากการยิงวางระเบิดอะไรพวกนี้นะมันเป็นกลุ่มเดียวเนี่ยที่ยังคงเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลสูงสุด
เขามีเรื่องของอื่นๆเกี่ยวข้องไหมยาเสพติด
อ๋ออันนี้แน่นอนฮะก็
ค้าของเถื่อน
<laughs> นี่แน่นอน
คือ
แน่นอน
มันเป็นเขาเรียกว่าปัจจัยแทรกซ้อน
อ๋อ
เขาเรียกภัยแทรกซ้อน
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้ของพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเงิน
ค่ะ
มันปัจจัยพวกนี้มันจะสนับสนุนเข้าไปในกลุ่มของกระบวนการ
จริงๆแล้วสถานการณ์ไอ้พวกยาเสพติดมันก็มีตามแนวชายแดนทุกส่วนของประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ใช่ฮะ
เหนือก็มีใต้คือมันเป็นรอยต่อ
ใช่เหนือก็มี
ใช่
ใช่
อีสานก็มีแต่ว่า
ใช่
ไม่เป็นข่าวคราวแบบ ชัดเจนเหมือนที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ใช่ฮะครับ
เพราะมันผสมกันกับเรื่องแบ่งแยกดินแดนผสมกับหลายๆของเถื่อนหลายๆเรื่อง
ใช่ฮะเป็น ปัจจัยฮะภัยแทรกซ้อนขึ้นมา
เพราะเชียงรายเองก็เยอะ
ใช่มาก
นะใช่ไหมคะ ท่านนักรบอยู่กรมนเนี่ยเชียงรายนี่ก็
ใช่
สารพัดเรื่องมหาศาลแต่ว่าใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันค่อนข้างจะ ชัดเจนแล้วคนกำลังให้ความสนใจมาก
ใช่เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันซึ่งกันและกันทั้งหมดเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันทั้งหมด
การเมืองช่วยได้ไหมคะ
การเมืองนี่แน่นอนครับนี่แหละคือปัจจัยหลักครับ
เหรอคะ
ครับคำว่าเสถียรภาพของการเมืองถ้าน้องหญิงน้องคลีเนี่ยสังเกตว่า8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีรัฐบาลถึง6รัฐบาล
นับไม่ถูกเลยนะคะว่ากี่รอบ
นะ นโยบายแต่ละรัฐบาลเนี่ยมันถึงแม้ว่าจะ
เปลี่ยนไป
ใกล้เคียงกันก็ตามแต่มันต้องปรับเปลี่ยนไปตาม
ค่ะ
วิสัยทัศน์ของในแต่ละรัฐบาล
อย่างนี้ยุทธศาสตร์ต้องเปลี่ยนด้วยไหมคะ
เราพยายามคงแล้วก็ส่วนใหญ่จะตรงมาขณะนี้คือยึดถือแนวทางกันมาเดียวกันมาตลอดแล้วครับ
เดี๋ยวกลับมาคุยกันนิดนึงนะพูดถึงเรื่องการเมืองเดี๋ยววันนี้เรามาดูอีกนะหลังจากนี้ไปเราต้องไปเปลี่ยนอะไร
ได้
เป็นยังไงอีก
กันอีกหรือเปล่าพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อค่ะ
ฮะพี่จะไปงานบุญแข่งเรือบุญแข่งเรือมีแต่ความสนุกสนานรีบไปรีบไปอย่าช้าอย่าช้าเร็ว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 
การแข่งขันบนสายน้ำกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ประเพณีบุญแข่งเรือ สนามเขื่อนทับเสลาจังหวัดอุทัยธานี จังหวัดพิจิตร จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดน่าน ประเพณีบุญแข่งเรือหนึ่งในสีสันประเพณีไทยหนึ่งใน Miracle Thailand
พร้อมกันหรือยังอ่ะ
ที่จะพบกับความมหัศจรรย์สัมผัสสีสันประเทศไทย
ไปด้วยกันนะครับ
มหัศจรรย์ไทยแลนด์เที่ยวสนุกสุขใจ ไปกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
มิสุมารุให้
โอ้ยเข้ามาแล้ว
งานเลยเราใจดิมิสุมารุให้
ถ้านี่ เป็นพฤติกรรมที่คุณทำ สนุก โดยไม่คิดป้องกัน เสพ โดยใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน มีเพศสัมพันธ์ โดยไม่ใช้ถุงยางอนามัย หยุดพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อเอดส์ เอดส์ป้องกันได้ ตรวจเลือดฟรีปีละ2 ครั้งที่โรงพยาบาลของรัฐทั่วประเทศหรือโทร 1663 ตอบทุกปัญหาเรื่องเอดส์
มาสคีคอนเสิร์ตแจ้งเกิดสัปดาห์เพลงแดนในวันที่ 14 กรกฎาคมเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะติดต่อรับบัตรเข้าชมได้ที่ 2 559 0022 งานนี้เข้าชมฟรี
คำว่าประชาคมอาเซียนจะทำให้ภูมิภาคของเราไร้พรมแดนก้าวให้ทันความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ผ่านมุมมองอันกว้างไกลของวิกรมกรมดิษฐ์ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ตี 5:50 ในมองโลกแบบวิกรม
เพราะประชาคมอาเซียนคือเรื่องของเราทุกคนนะครับ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 399 วันจากธนาคารออมสิน
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อกับสถานการณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะขออนุญาตนิดนึงแล้วกันสำหรับหลายๆคนที่อยากจะดูแลสมองไม่อยากเป็นอัลไซเมอร์ที่ฉันเริ่มจะเป็นแล้ว <laughs> จะพูดอะไรบางทีนึกไม่ออก
เป็นมาสักพักแล้วค่ะ
<laughs> คลิปไปแล้วเหรอ
เป็นแล้ว
จะมาช่วยกันรักสมองป้องกันอัลไซเมอร์ค่ะกับทัวร์สุขภาพของเรานะคะชีวิตดีด้วยวิถีธรรมชาติคราวนี้เราจะเดินทางกันไปที่จังหวัดกาญจนบุรีไปที่รีสอร์ท Lakeside Chalet ของ Maida Hotel and Resort สวยมากๆสนามกอล์ฟหรูเลยติด ภูเขา พูดแล้วอยากไป <laughs> นะคะเราจะไปกันวันที่ 25 และ 26 สิงหาคมนะคะคุณหมอสิรินธรเจ้าเก่าของเราจะไปสอนเรื่องของการดูแลป้องกันไม่ให้เป็นอัลไซเมอร์มีทั้งแพทย์แผนจีนมีทั้งเรื่องของการใช้สมุนไพรไทยการออกกำลังกายการนั่งสมาธิสารพัดทุกแบบป้องกันอัลไซเมอร์และเล่นเกมแบบเกมสนุกมากเลยนะคะใครสนใจติดต่อมาที่รายการช่วยคิดช่วยทำและรายการชีวิตชีวาได้นะคะรับจำนวนจำกัดด้วยเหมือนกันเอากลับมาคุยกันต่อล่าสุด คือเท่าที่ดูแล้วเนี่ยความคลี่คลายมีมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะคะ ทีนี้ความรุนแรงแต่ก็มันก็ยังต้องยอมรับว่าก็ยังมีอยู่เมื่อกี้คลีถามแอบถามนั่นนักรบช่วงพักโฆษณาใช่ไหม
<laughs> ว่าสรุปว่าแบ่งแยกนี่สรุปว่า เขาจะแยกได้สำเร็จไหมหรือตอนนี้ไปถึงไหนละ
เขาจะแยกสำเร็จไหมโอ้โหเอาอย่างนั้นเลยนะ
คือใช่ค่ะแบบหนูแบบ question mark ตลอดเวลา
จริงๆแล้วก็อยู่ที่การร่วมกันแก้ไขปัญหาตัวนี้แหละฮะจริงๆแล้วมันก็คือ
ค่ะ
ชาวไทยด้วยกันทั้งหมดนะฮะเพียงแต่ว่าการยึดถือประวัติศาสตร์การยึดถือ
อืมค่ะ
กลุ่มอัตลักษณ์อะไรพวกนี้มันยึดถือกันตอนไหน
ค่ะใช่ใช่
และก่อนนั้นน่ะและหลังจากนั้นล่ะอะไรพวกนี้มันก็ต้องมานั่งคุยกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ย
อืม คือ ถ้า
มันเกิดปัญหาอะไรมันต้องมาแก้ที่ตรงนี้
อ่า คืออย่างนี้ถ้าเกิดว่ายึดว่าอดีตของฉันประวัติศาสตร์ของฉันเป็นนี้ก็ล้านนาก็ต้องแยกใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
อีสานอะไรอย่างเงี้ยแยกศรีวิชัยแยกอะไรคือมันก็ต้อง
แยกหมด แตกหมดใช
อยุธยาแยกอะไรสุ
่
ใช่ครับ
โขทัยก็ต้องแยกหมดคือถ้ายึด
ต้องแยกหมด
ครับ
ประวัติศาสตร์แต่ถ้าณสถานการณ์ปัจจุบันเรารวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วเราก็ต้องอยู่กันเป็นแบบ
ใช่ฮะ
คนไทยด้วยกัน
ครับ
แล้วยุทธศาสตร์ต้องเปลี่ยนไหมคะ
ไม่เปลี่ยนฮะก็คือณขณะนี้ผมเรียนอย่างนี้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ
ตอนนี้ ยังเหมือนเดิม ค่ะ
นะครับณปัจจุบันอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราเริ่มปฏิบัติเดิมทีเดียวเนี่ยเราทำงานในลักษณะการเป็นแท่ง
แท่งคือต่างคนต่างไทยต่าง
แท่งกรมน แท่งสบต ที่เป็นแท่งเนี่ยเพราะว่าพระราชบัญญัติมันใช้คนละตัวกัน
อ๋อ อ๋อค่ะกฎหมายอยู่ที่กฎหมาย
และตัวสุดท้ายก็คือตัวของ กระทรวงทบวงกรม
ค่ะค่ะ
ซึ่งตัวนั้นเขาก็เป็นแท่งงบฟังก์ชันอะไรของเขาซึ่งจริงแล้วแท่งใหญ่สุดเงินเยอะสุดด้วยจะอยู่ที่ตรงนั้นส่วนของกรมนกับของสปตเนี่ย
ค่ะค่ะ อืมค่ะ
เงินนี่ไม่ได้เยอะอะไรเลยเป็นพวกการทำงานที่เป็นเบี้ยเลี้ยงอะไรพวกนี้ทั้งมากกว่าสิทธิกำลังผลทีนี้พอมาปีที่แล้วเนี่ยเรามองว่าการทำงานที่เป็น3แท่งขึ้นมาก็คุยกันจนถึง
ค่ะ ค่ะค่ะ
สื่อไปถึงรัฐบาลเนี่ยก็เลยจัดตั้ง
ค่ะ
เขาเรียกว่าคณะกรรมการนโยบายแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้คือในรูปของ ชื่อย่อว่ากปต
นี่ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะที่จับทุกแท่งมารวมกันอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็โดยกปตตัวนี้คณะกรรมการตัวนี้ก็จะมีท่านรองนายก
อ๋อ
รัฐมนตรีที่มอบหมายเป็นประธาน
ค่ะ ค่ะ
คณะกรรมการซึ่งปัจจุบันก็เป็นท่านพลเอกยุทธศักดิ์ศรีประภา
อ่าอ่าค่ะ
แล้วก็จะมีหัวหน้าส่วนราชการเนี่ยมาเป็นคณะ
ทำงานร่วมอ๋อ
กรรมการร่วมกันแล้วก็ในคณะนี้ก็จะทำงานในลักษณะการบูรณาการ
อ๋อก็ดีนะไม่งั้นต้องใช้งบ ซ้ำซ้อน
ใช่ฮะ
หน่วยงานนี้ก็ลงงบนี่นะซ้ำซ้อนกัน
ทีนี้ ประกอบกับณปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลได้ออกนโยบายการบริหารและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ปี
ค่ะ
5557 ซึ่งตัวสภาความมั่นคงแห่งชาติก็เป็นคนทำขึ้นมา
อืม อ๋อค่ะค่ะ
นะก็เสนอเข้าสภาอะไรผ่านหมดเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็ออกมาใช้ตัวนี้ก็จะเป็นแผนแม่บทหรือว่าเป็นกรอบในการทำงานให้กับทั้งสองฝั่งคือกรมนกับสบต
สวต
ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่นั่นนะแล้วก็ณขณะนี้
เป็นหลักเลย
พอคณะกรรมการตัวนี้จัดตั้งขึ้นมาก็มีการประชุมกันแล้วก็คุยกันแล้วก็กำหนดกรอบเดินตามนโยบายตัวนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
กำหนดเป้าหมายยุทธศาสตร์ร่วมระหว่างกรมนกับสบตในด้านความมั่นคงกับพัฒนาเข้าด้วยกัน
ค่ะ
ขณะนี้เรามีเป้าหมายร่วมอยู่ประมาณ29เป้าหมายร่วม
โอ้โหเยอะมากเลยนะ
ครับ
หลักๆนี่คือ
หลักๆก็คือเป้าหมาย ผมเรียนนี้ก่อนว่านโยบาย ตัวของสมชของรัฐบาลที่ออกแก้ไขปัญหาจังหวัดภาคใต้เนี่ยก็คือมันจะมีวัตถุประสงค์นโยบายอยู่9ข้อแค่นั้น
ค่ะ อืม
นะข้อหนึ่งเป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยก็ไล่มา
อ่าค่ะโดยทั่วไป
พัฒนาศักยภาพ
ค่ะ
ให้สอดคล้องกับพื้นที่มีทั้งหมดเนี่ย9ข้อ
วัตถุประสงค์ค่ะ
9ข้อพอหลังจาก9ข้อแล้วเนี่ยทางกรมนกับทางสบตเนี่ยก็มาเอาวัตถุประสงค์ตัวนี้เอามาคุยกัน
มาแยกย่อยอ่า
แล้วเสร็จแล้วเนี่ย คือทำยังไงจะให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย มองแล้วมันตรงกันและทำงาน ก็ต้องมากำหน
เออแต่ก็ดีเนาะ
ดเป้าหมายยุทธศาสตร์ร่วมตัวนี้ขึ้นมาแตกออกมาเป็น
ค่ะค่ะ
สมมุติว่าข้อหนึ่งเนี่ยเรื่องของการรอพอมันอาจจะแตกมาเป็น3เป้าหมายยุทธศาสตร์ร่วม
อืมแล้วก็จะได้ไปออกไปเป็นทางปฏิบัติ
แล้วก็ออกตัวนี้ไปทางปฏิบัติ แล้วก็จะแปลงนโยบายตัวนี้ไปสู่การปฏิบัติว่าสปต.รับตัวไหน
อ๋อเออ
กรมน.รับตัวไหนกระทรวงทบวงกรมรับตัวไหน
ทำไมไม่ทำมาตั้งนานแล้วนะ
มันเป็นเรื่องของนโยบายในการผ่านมาของแต่ละรัฐบาล
เนาะ นโยบายโอ้ คือถ้าทำอย่างนี้ได้มันก็จะทำหนึ่งงบประมาณไม่ซ้ำซ้อนอันที่สองทำงานก็
ใช่
ใช่
จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะช่วยกันทำ
แล้วเรา นอกจากนี้เรายังกำหนดเขาเรียกว่าเฉพาะหน้าเฉพาะกลางระยะยาว
อ่า
ให้เห็นว่าโครงการอย่างเงี้ยไม่ใช่มาทำปีนี้
อ่า
คุณต้องขยับขึ้นไปทำอีกปีหนึ่งหรือปีต่อไปอีก2
อ่าอ่าค่ะค่ะ
ปีอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างณขณะนี้เดินตามกรอบตัวนี้เข้าไปผมถือว่าเป็นมิติดี
อืมฟังดู น่าสนใจฟังดูสถานการณ์น่าจะดีขึ้นกล้าลง
ใช่
แล้วนะ
ไปได้แล้ว
<laughs> นี่กำลังชวนกันอยู่ว่าชวนคราวที่แล้วก็ชวนพี่ต้นใช่ไหมคะท่านนักรบชวนเนี่ยชวนน้องคลีลงไป
ใช่
โอ้ถ้าไปค่ะถ้าได้พ้นสบายใจ <laughs> ไปดูแลแน่นอน
<laughs> สบายนะ
ยินดีครับยินดี
ไปให้หนุ่มสาวชาวใต้มีกำลังใจมีแรงบันดาลใจนะ
ใช่สาวๆสวยๆอย่างเงี้ยลงแล้วเนี่ยผมถือว่า
นะ ทุกคน
สีสัน
นะมั่นใจว่าสถานการณ์เนี่ยเราปลอดภัยแน่นอนวันนี้ขอบพระคุณท่านพลตรีนักรบขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คลีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไว้พี่ลงและชวนลงไปด้วยกันดีกว่าอาล่ะเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันปิดท้ายที่ทางข่าวในวันนี้วันนี้เราสามคนลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์นะคะสวัสดีค่ะ
ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ หากเปรียบโรงเรียนเป็นเสมือนบ้านหลังที่สอง ศูนย์ครูใต้ที่บ้านน้ำดำ ตำบลปุโละปุโย อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีแห่งนี้ ก็เป็นดั่งบ้านที่ช่วยสร้างความอบอุ่น และรอยยิ้มให้กับพวกเราทุกคนค่ะ เพราะศูนย์ครูใต้แห่งนี้เป็นศูนย์รวมความสุขให้กับพวกเราและคุณครู โดยนอกจากจะเป็นศูนย์ที่พักคุณครูผู้สอนแล้ว ศูนย์ครูใต้แห่งนี้ยังมีโรงเรียนพระราชดำริศูนย์ครูใต้ที่เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อให้พวกเรามีความสะดวกในการเดินทาง อีกทั้งยังมีพี่ๆเหล่าทหารคนเก่งมาคอยช่วยดูแลให้พวกเราและคุณครูได้อุ่นใจในการเดินทางด้วยค่ะ
ซึ่งจากเหตุการณ์ที่ ครูใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินพระองค์ก็ได้ มีพระราชสวนีให้ สร้างบ้านพักหมู่บ้านครูขึ้น
สำหรับส่วนนี้ทางหน่วยนะครับก็ได้จัดกำลังพล ในการรปภ.รักษาความปลอดภัยให้กับครูบุคลากรและ นักเรียนนะครับของโรงเรียนในพื้นที่นะครับซึ่งก็ปฏิบัติทุกวันนะครับ
ก็รู้สึกปลอดภัยนะคะที่ได้มาสอนโรงเรียนนี้เพราะว่าบ้านพักกับโรงเรียนอยู่ใกล้กัน ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางและก็ไม่มีภาวะเสี่ยงในการเดินทางระหว่างบ้านพักกับโรงเรียนค่ะ
จากความตั้งใจและความร่วมมือของทุกๆภาคส่วนทำให้วันนี้พวกเรามีบ้านที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความอบอุ่นและรอยยิ้ม ที่บ้านหลังนี้มอบให้บ้านที่เรียกว่า ศูนย์ครูใต้ค่ะ เด็กหญิงจันทกาตองตราชู ผู้สื่อข่าวอาสา เด็กคิดเด็กทำรายงานค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องติดตามศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำพิพากษาคดีแก้ไขรัฐธรรมนูญเวลา 14 นาฬิกาผู้ตรวจการแผ่นดินแถลงผลคำวินิจฉัยเรื่องร้องเรียนนายกรัฐมนตรีกรณีโฟร์ซีซั่นและผลประโยชน์ทับซ้อนในโครงการบ้านหลังแรกนายกรัฐมนตรีเดินทางเยือนกัมพูชาพร้อมเจรจาทวิภาคีผู้นำพม่าและกัมพูชา